เจ๊แขกเหรอ
ตัวจริงหล่อมากเลยอะ
จริงหล่อมากเลยตอนมากพี่ ไม่ได้เหรอในหนังไม่หล่ออะในหนังในหนังก็หล่อ ปากหวาน เดี๋ยวกันนะ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ได้กี่วิเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยังเร็วกว่าเรา ห้าเอ็ด
ยังหนังปลาทู นี่หน้าคนกรุงเทพ งงมาก กูตายแล้วกูเลยดูมีความหวังขึ้นมาถ้าผู้หญิงเราไม่ค่อยเท่าไหร่กันนะผู้ชายโอเคค่ะ อ๋อขอบคุณมากนะครับพี่แล้วพี่จะได้รู้ว่าการรอทรมานเป็นยังไงพี่ต้องกินขนมครกนะครับพี่ถ้ามาแล้วไม่ได้กินถือว่าหลงนะครับมาไม่ถึง เหนื่อยใจเนี่ยพี่ถึงไม่อยากมีเมียไงเดี๋ยวก็เหยียบชายกระโปรงตัวเองล้มอ่ะ
ฮึบ
ขนมครกเจ๊แขกแหกปาก หอม หวานมัน อร่อยที่สุดในสามโลก
นี่รวมไส้อ่ะกิน โอ้โหไส้เยอะมากเลยอะ ไส้ทะลักเลย
ไส้คือแน่นมาก ไส้ล้นทะลักมากเลย แน่นมาก เจ๊แขก ขนมครกที่อร่อยในสามโลกโลกอะไรมั่ง
เบาหวานความดันแล้วก็มะเร็งครับ คุณพี่อยากเป็นอะไรคะคิดที่เรียนเหรอคะ คอยกับใครใจพี่งงนั่นพาหรือฉาบ งงมากแต่งหน้าได้แพงอะไรขนาดนี้มันแอปกสิกรไทยเลยเกี่ยวมาเลย ไม่กล้าพูดต่อกลัวโดนที่ ใจเย็นนะครับพี่มาท้องไหมครับถ้าท้องได้เลยเนาะไม่ท้องนะครับ กูว่าแรงกว่าเมื่อกี้อีกเจ๊หนูล้อเล่นนะครับ เจ๊ไม่พลื้อนะมีใครมาจากชลบุรีไหมครับ ไม่มีพี่อยู่ชลบุรีเหรอคะไม่ได้ได้ก่อนนะคะหนูจะท่องคำขวัญให้ฟังค่ะ ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจะสารดีประเพณีวิ่งควายชลบุรี ใครมาจากภูเก็ตไหมครับไม่มีกูก็ท่อง ไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองสองวีรกสตรี
บอกอุทัยดิอุทัย
บารมีหลวงพ่อแช่มภูเก็ต ใกล้ๆภูเก็ตอะไรครับสุราษฎร์ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะสุราษฎร์ธานี หมดแล้วท่องได้แค่นี้เพราะมีหัวจังหวัดไหนท่องได้ทุกจังหวัด อันนี้เป็นมะพร้าวนะครับ ถามว่าอร่อยไหมเราจะตอบตรงนี้นะครับร้านเราจะไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนครับพี่ละลายในลิ้นนะครับเละตั้งแต่อยู่ในกล่องแล้วนะครับไม่ต้องหวังนะครับว่าจะกรอบอะครับ ตอนแรก
มีน้องให้ไหม
ได้ครับแต่ต้องให้หมดหลังสีฟ้าไปนะครับน้องถือสีอะไรครับ ครับต้องได้หลังสีฟ้านะครับกี่เดือนแล้วครับ เราให้หกเดือนนะครับโอ้พลาดโอกาสนะคะ นี่กำลังจะขี้รถหัวเด็กนะครับตอนเลยก็ ล้อเล่นนะครับเราจะให้คนท้องหลังบัตรสีฟ้าหมดนะครับแล้วคือคนท้องเลย ครับต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนนะครับผัวเคยปีนเขายังครับ ปีนไปแล้วนะครับอ่ะวางอีกคำถามหนึ่งระหว่างขนมปังไม้กับคนท้องเหมือนกันยังไงครับ อ่ะฟังคำตอบนะครับไม่ต้องคิดนะครับระหว่างขนมปังไม้กับคนท้องนะครับที่เหมือนกันก็คือชักออกไม่ทันค่ะ เฉียบ ไม่มีใครรู้กูรู้คนเดียว อ๋อมันเป็นเสียงหัวเราะครับพี่มันคือแบบว่าเราเกิดเป็นลูกอีออกกับอีแอเราก็ต้องอย่างนี้ค่ะเพราะหน้าตาหนูเหมือนลูกครึ่งไหมพี่เหมือนเนาะพ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ เก๋ๆอะค่ะพี่ จริงๆสำหรับคนอื่นนะครับอาจจะคลอดเอาหัวออกมาก่อนนะครับแต่ผมมันนั่งไขว่ห้างคลอดออกมาแล้วครับแม่เล่าให้ฟังค่ะคือแบบไขว่ห้างอย่างนี้เลยอะเก๋อะ คือรู้ตัวเลยไงก็เป็นตุ๊ดรอแป๊บนะมีรู้ยังคะ มีรู้ยังคะเดี๋ยวก็เลิกค่ะ คุณจะเจอคนที่ดีกว่านะคะ รวยด้วยค่ะหน้าตาเขาจะแปลกหน่อยมีหนวดด้วยค่ะ อะไรนะคะ มีสิคะผู้หญิงไม่มีนมก็เหมือนขนมไม่มีไส้ละค่ะหนู กินเท่าไหร่ก็ไม่อร่อยถ้ามีโอกาสได้ไปทำนมนะคะผมจะบอกหมอเลยผมจะทำหัวนมเท่านี้ เพราะผู้ชายดูแค่หัวนม เสื้อขาวอย่ายิ้มบ่อยนะคะเพราะเราจ้องฟันคุณอยู่ค่ะ กูไม่กล้าถามต่อเลยอะ กูกลัวโดนส้นตีนเหมือนกันแหละ พี่เสื้อม่วงครับผมขอถามอะไรพี่ได้ไหมครับอืมหาเสื้อตัวเองไม่เจออีก พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ อ๋อไม่ใช่คนจังหวัดเลยใช่ไหมครับ ว่าแล้วหน้าไม่เหมือนคนเลย
หน้าไม่เหมือนคนเลยหน้าไม่เหมือนคนเลย
เหมือนนางว้างอะ อยู่แถวไหนของลาดลีครับวันที่สองผมก็ไปเปิดบูธที่นั่นนะครับ เป็นร้านเครื่องสำบางแพ อ๋อที่เดียวครับผมอยู่วัดหลวง ใครอยู่ไหนกูอยู่นั่นแหละ กูบอกได้เลย ลูกค้ารอสักครู่นะครับถ้าไม่อร่อยก็มาคุยได้นะครับ นะพี่อดใจรอสักครู่นะครับถามว่าอร่อยไหมเราจะบอกเลยนะครับ พอแดกได้ค่ะ หน้ารถ คุณลูกค้าระวังรถชนนะครับเราจะให้เหลือคิวละกล่องตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับพี่ อ่าเรื่องจริงครับมันจะได้ไม่รอนานไงครับพี่พี่สงสารผมด้วยเถอะครับคนท้องไงก็ได้นะครับหนูท้องใช่ไหมครับ หนูท้องได้หลังบ้านสีฟ้านะครับโอเคนะครับขอบพระคุณครับ ตอนแรกมันจะไม่นานขนาดนี้คราวนี้ลืมเก็บบัตรคิวคืนไงครับ ผมพอเหลือคิวละกล่องเลยพี่นะอย่าว่ากันนะลองเอาไปชิมก่อนครับถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนหนูได้ครับกี่ครั้งก็ได้นะครับ
ตอนแรกเขาไม่ได้เก็บบัตรคืนใช่ไหม
เมื่อกี้สี่สิบสามอันนี้สั่นเห็นผู้ชายไม่ได้ก็หลีก็หลีกเลยเป็นอะไร เบอร์อะไรนะคะ สามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมา เลยไปแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะสำหรับผู้ชายนะคะ อยากเป็นผู้หญิงผมยาว หนูหนูก็ได้ขนาดนั้นพี่หอมแก้มหนูจะหนักหนูกว่านี้นะคะ อ้าววันนี้ไม่มีขึ้นคอนเสิร์ตเหรอคะคุณพี่
ใครใครใคร
ไม่พูดต่อนะเดี๋ยวโดนด่า
จะกินอะไรคุณอยากกินอะไร
อยากแดกอะไรคะ อยากแดกเจ๊แขกอะไรคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะอ่าอ่าไม่เห็นกันเลยนะคะ วันนี้นะครับผมนายมิตรมาลงแข่ง ขอบคุณมากนะครับพี่ขับรถดีๆนะครับ
เจ๊แขกได้ครบแล้วไปแล้วนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
พี่ครับกระเป๋าตังค์ใครหล่นไหมครับหลอกครับ สายแดดที่แยงตาไม่สู้สายตาที่แยงใจเลย
อ่ะสักมุกสักมุกเจ๊เจ๊เจ๊อย่ายิ้มเห็นฟันนะ
เพราะเราจ้องฟันมันอยู่อะไรอ่ะห้าบาทสิบบาทคนเล่น
ปะ
คุณพี่ไปเอารถออกมาก่อนเลยครับ
ที่
ถ้าเดินตรงนี้ไม่ไกลนะครับใกล้เฉยๆจ้ะ
เข้าไปเลยดูสิเขาเข้าไหม
ใจเย็นๆนะครับ ไม่อ่ะ สีฟ้าแล้วก็สีแชมพูนะครับต่อกันไปเลยนะครับพี่ สีฟ้าแล้วก็ชมพูนะครับคนท้องลูกร้องคนพิการนะครับจะได้หลังบัตรสีฟ้าไปนะครับ มารับใช้
ทำไมต้องกระซิบด้วยล่ะข้างหลัง
ไว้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 
แข่งกระเทยมาขอว่าคิว
ใคร
ไอ้อะไร
ไม่ลง
อาจะเอาไหมบัตรคิวอ่ะไม่ได้แต่งหน้า วันนี้มาแมนมาก
ตอนนี้เอาจริงไหมกูจะหลับ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
ง่วงมากนี่ก็เห็นผู้ชายไม่ได้เหมือนกันไม่เบานะเราอะชื่ออะไรครับ
เจ๊เจ๊ที่กลับมาอีกรอบก็ผู้ชายนี่แหละ
ธรรมดาค่ะดูทรงแล้วเนาะไม่ได้กลับมาเพื่อกูเลย ใครใส่เสื้อสีขาวไม่ต้องรอคิวนะคะหมดเวลา <coughs> สายตากูนี่คือไกลมากอะ ช่องอะไรนะพี่ขออีกที
มอสซีดีออก
อะไรนะ
มอสซีดีออก
ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ช่องมอสซีเดียวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ได้ลุง
ครับคุณพี่ไม่โดนครับพี่
เข้าไปถ่ายคู่กับเจ๊ได้ไหม
ได้ครับถ่ายคู่ได้เลยครับพี่
ได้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 
ขอบคุณครับ ทั้งหล่อทั้งสวยขอบคุณครับ
ครับ
ปึ๊บ
ช่องไหนนะเจ๊เอาทีนี้ ช่องไหนเจ๊เจ๊เจ๊ นึก เจ๊ นึกอยู่ เจ๊ช่องไหน
อะจำไม่ได้แล้วครับ แปดเลยนะครับผมเอารวมเลย คุณลูกค้าระวังรถชนนะคะเมื่อวานตายไปสองคนนะคะพี่ อันนี้เรื่องจริงนะครับเราไม่โกหกนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งแปดกล่องครับ เอ่อสามพันสองค่ะ ช่วยกันคิดนะครับผมคิดไม่ออกนะ ฝากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่ช่องมอสซีดีออกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดออกไปเลย
อันหลังไม่ต้อง
หน้าหนูไม่ได้มันธรรมดาหน้าลอยด้วยนะลูก ใครยังถือสีฟ้าอยู่มั้งครับเดินเข้ามาเลยครับพี่
อันนี้เย็นไหมพี่
ใช่ครับแปดกล่อง เท่าไหร่แล้วพี่ยิ้มผมคิดตังค์ไม่เป็นอ่ะ ผมไม่เคยคิดตังค์ อ๋อถ่ายรูปก่อนใช่ไหมแป๊บนึง นิกบุ๊กนิกนิกนิก โอเค แล้วนะเข้าไป นิคุ Channel ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องนิคุ Channel บ๊ายบาย อันนี้แถมเฉยๆขอบคุณมากครับ ตังทอนด้วยค่ะตังทอนด้วยค่ะ เท่าไหร่วะป้าหนิงป้าหนิงคิดเองหนูคิดไม่ถูก ขอบคุณมากนะครับ ขับรถดีๆนะครับ